ยังไง แล้วเราสมควรที่จะต้องตั้ง พารามิเตอร์ มีคำถามอะไรท้าย session เนี่ยสามารถสอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Topcooling นะคะ ก็ได้จัดงานสัมมนา ซึ่งบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้าง
คุณชูเกียรติเทียนอำไพกรรมการบริหารห้างหุ้นส่วนจำกัด Topcooling ครับ
ครับเพราะยิ่ง อุณหภูมิหรือว่าความชื้นมีการเพี้ยนได้น้อย
การต้อง report เกี่ยวกับงานคาร์บอนฟุตปรินท์
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นไดอะแกรมตัว inverter นะคะว่ามันจะมีลักษณะการทำงานยังไงต่อเชื่อมต่อกันยังไง ทางเราก็มีข้อมูลให้ลูกค้านะ
บริษัทผม จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห้องเย็นมาก่อนเลยเป็นน้องใหม่มาก
ครับ ครับ
แต่ว่ามี new project อะครับที่จะทำอาหาร
ครับ
frozen นะครับ
อ๋อครับผม
ต่อต่อลายธุรกิจของเราอะครับ
ครับ
ก็เลยมาศึกษาตรงนี้ครับ
ครับ
เพื่อต่อยอดธุรกิจเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ทำโรงงานน้ำพริกครับอยู่ที่จังหวัดลำปางครับผม
โอ้มาจากลำปางเลย
ครับผมใช่ครับ
ครับ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับผมช่วงแรกที่ผ่านมา
จริงๆต้องขอบคุณทาง Topcooling ครับขอบคุณทางพี่เอื้อ
ครับ
ครับผมที่ให้โอกาสมาได้
โอ้โห
มาสัมมาในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
จริงๆเราเป็นลูกค้าน้องใหม่นะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ใช้บริการของทาง
ครับ
Topcooling ครับ
ครับผมยินดีครับ
จริงๆวันนี้ก็ อยากจะมาหาความรู้
อ่า ได้เลยครับ
เราสมมุตินะครับสมมุติว่าเราเสียค่าไฟอยู่เดือนละล้านแล้ววันนี้เราลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วประหยัดไปได้ 30%
ก็ดีมากเลยครับสำหรับผมที่แบบมาไม่เคยรู้จัก การใช้ห้องเย็นหรือเทคโนโลยีเกี่ยวกับห้องเย็นเลยนะครับแต่วันเนี้ยได้ทั้งความรู้เรื่องการใช้ห้องเย็น แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆของห้องเย็น
ที่
ไม่ว่าเป็น IoT พวกเนี้ยฮะ ดีมากเลยครับ